แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะเอ้ยอยู่นี่แล้วนะนี่จะขยับมาไกลๆสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
อาละวะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ASV New on Tour นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ไหนเนี่ยป้า
อยู่ที่โรงงานอยุธยาบ้านตักเองค่ะ
เอาละฮะสำหรับวันนี้นะครับเราไม่ได้มาแค่สองคนนะพี่ตั๊ก
ใช่แล้วค่ะ
เรายังขนกองทัพ ASV Ambassador มาด้วยนะฮะอ้าวเบิกตัวฮะ เอ เอส วี Ambassador ฮะเชิญฮะเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะฮะเริ่มจากฝั่งซ้ายมือของผมเลยนะฮะน้องสาวผมเอง
มาเลยค่ะ
ค่ะมิวนะคะจากกำแพงเพชรค่ะ
ค่ะ แอน เอ ที สำนักงานใหญ่
ใหญ่
แม็กครับ เอส ที สำนักงานใหญ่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 
โอ้โห
เน้นใหญ่อย่างเดียวเลย
เรามีแต่ใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะคะอ่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะน้องปั๊ม
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราจะมาประชาสัมพันธ์ช่องทางในการติดตามนะฮะแล้วก็เผยแพร่ข่าวสารนะฮะที่พวกเรา
ข่าวสาร
เออนั่นแหละขอแบบขัดสีนะนะฮะ
ข่าวสาร
ประชาสัมพันธ์ข่าวสารนะฮะเรื่องของ ASV นะครับผมให้กับพนักงานที่อยุธยาได้รับทราบ
ใช่แล้วค่ะ
ผ่านทางช่องทางต่างๆที่เราจะไปบอกให้พนักงานรับทราบกันในวันนี้เนาะ
โอเคพร้อมหรือยังคะ
พร้อมไหมฮะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปฮะตามไปเลยฮะ โอเคฮะมาถึงกันแล้วนะครับนี่เราอยู่ที่ไหนครับพี่ตั๊ก
ตอนนี้เราอยู่ที่ฝ่าย Engineering ค่ะ
โอ้มีพี่ๆมายืนรอรับเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะเรามาเชิญชวนเพื่อนนะคะสแกนนะคะ ASV Channel ของเรานะคะทั้งสามช่องทางค่ะโดยมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมาแจกเป็นพวงกุญแจใช่แล้วค่ะก็แจกให้กับทุกท่านนะคะที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Mission Pro Partner ค่ะ
เพียงแค่กดไลค์กดแชร์เองเนาะ
ใช่แล้ว
ก็ได้แล้ว
วันนี้นะครับเราอยากให้พี่ๆทุกคนร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของ ASV ของเรานะครับโดยการร่วมกันสแกนสามช่องทางหลักดังนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ไลน์ Open Chat แล้วก็ YouTube Channel ครับ
ค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกขออนุญาตค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตสรุปนะคะว่า ASV ของเรานะคะหรือว่าการสร้างคุณค่าร่วมกับสังคมมีทั้งหมดสามด้านนะคะด้านแรกก็คือการสร้างสังคมกินดีมีสุขค่ะด้านที่สองการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและด้านที่สาม
การสร้างความยั่งยืนของโลก
ค่ะวันนี้ทุกท่านรู้แล้วนะคะว่า ASV ของเรามีทั้งหมดสามด้านและมีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อสุวรรณีรักพินิจหรือชื่อเล่นว่ากุ้งนะคะ ปัจจุบันทำงานตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบริหารความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมประจำโรงงานอายิโนะโมะโต๊ะอยุธยาค่ะ วันนี้พี่มีโครงการจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นโครงการที่มีความสอดคล้องกับนโยบายของบริษัทในส่วนของ เอ เอส วี ด้านที่ สาม นะคะ ก็คือการลดการใช้ทรัพยากร และการลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้เพื่อสร้างความยั่งยืนของโลกสำหรับที่มาของโครงการนะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โรงงานอายิโนะโมะโต๊ะได้มีการเปิดตัวโครงการขยะฝังกลบที่ต้องเป็นศูนย์ หรือที่เราคุ้นหูและคุ้นชินกันว่า Zero Landfill สำหรับวัตถุประสงค์หลักของเราก็คือจะมีการเปลี่ยนวิธีการกำจัดขยะทั่วไป หรือที่เราเรียกว่าขยะที่ไม่สามารถนำมารีไซเคิลหรือใช้ซ้ำได้แล้วนะคะ ซึ่งปัจจุบันจะใช้วิธีการฝังกลบ แต่เราจะเปลี่ยนกลับไปเป็นวิธี อาร์ ดี เอฟ วิธี อาร์ ดี เอฟ ก็คือการนำขยะไปเป็นขยะเชื้อเพลิงสำหรับการผลิตในโรงงานไฟฟ้าค่ะสำหรับเป้าหมายและความคาดหวังของโครงการนี้นะคะ มีอยู่สองข้อค่ะ ข้อแรกก็คือขยะในโรงงานที่เกิดขึ้นประเภทขยะทั่วไปสามารถนำไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเป้าหมายที่สองก็คืออยากให้พนักงานพนักงานบริษัทในเครือ และพนักงานรับเหมาทุกคนมีส่วนร่วมในการปรับเปลี่ยนจิตสำนึกในการแยกขยะค่ะ
อยุธยาเมืองเราเราแต่ก่อนเฮ้เฮ้เฮ้จิตใจอาวรณ์วันนี้เราสู่กัน
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ โอ้ยโอ้ยอร่อยจริงๆเหรอแม่
อ่าฮะมีความสุขค่ะ
นะฮะวันนี้สำหรับเทปหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหนอะพี่ตักรู้ปะ
ไม่รู้ค่ะไปที่ไหนกันคะ
ไม่บอกอ่า
จะบอกนะคะ
ไม่บอกหรอกเดี๋ยวเราพาทุกคนนะครับไปติดตามกันในเทปหน้าแล้วกันนะฮะเนาะเดี๋ยวสำหรับวันนี้เราไปก่อนแล้วกันครับผมอย่าลืมนะติดตามพวกเราได้ในเทปหน้านะครับอย่าจากเราไปไหนแล้วกัน
ค่ะวันนี้ก็แม่ขอช้างแม่ขอม้า
นะครับ แต่ขอลาไปก่อนสวัสดีฮะ
ค่ะ
ดูจบกันแล้วใช่ไหมคะ น่ารักที่สุดเลย แต่ว่าจะน่ารักกว่านี้อีกนะคะ ถ้าคุณ
กดไลค์
กดแชร์
ปักตะไคร้เฮ้ย สับตะไคร้เฮ้ย subscribe เฮ้ยถูกแล้วดิ
และสุดท้ายกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ กิ้ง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 